เปิดตัวพี่น้องที่พลัดพรากน้องพายุเหมือนระดับ10ถอดกันมาเป๊ะ เติบโตอย่างมีคุณภาพสมกับเป็นครอบครัวที่น่ารักของวงการบันเทิงจริงๆสำหรับสามพี่น้องน้องฮาร์เบอร์ น้องฮันเตอร์และน้องนาดาแห่งบ้านจักรพงศ์ลูกๆของนักร้องหนุ่มหล่อฮิวโก้จุลจักรและภรรยาคนสวย ฮาน่าทัศนาวลายอล่าสุดแม่ฮาน่าได้เผยโมเมนต์น่ารักๆพี่ฮันเตอร์โคจรมาเจอกับน้องพายุลูกชายฝาแฝดของซุปตาสาวชมพู่ อารยาพร้อมแคปชั่นสุดน่ารักว่าพายุและเฮอริเคนแฮชแท็กทีมฮันเตอร์ งานนี้บรรดาพี่ๆแฟนคลับต่างแห่กดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆด้วยความรักความเอ็นดูสองหนุ่มน้อยที่มองไปมองว่าเออามีความหน้าเหมือนกันกันนะเนี่ย แวบแรกคิดว่าฝาแฝดเอ๊ะทำไมหน้าพี่เปอเปลี่ยนไปฮ่าฮ่าฮ่า หน้าเหมือนกันอีกนะเนี่ยพี่น้องที่พลัดพรากเปล่าคะแม่งแฝดกันหรือเปล่าติดกับพี่พายุคือฝาแฝดคะแม่